Series ครับผมก็เพิ่งรู้จากลูกค้านะฮะรุ่นนี้ครับผม ดีแม็ก ตัวใหม่ X series นะครับนี่สวยงามมากๆเลยตัวจริงนะครับ นะฮะ ที่นี่เราขายไม่แพงครับนะฮะ นี่ครับ ลูกค้าจากเคอรี่นะครับ เราก็ส่งเคอรี่ประจำด้วยฮะ นะฮะ แหมรัดยางตัวนี้สวยเลยนะฮะ25 60 18 Bridgestone นะครับหรือจะเอายางแบบไหนก็ได้ถ้าเป็นตัวเตี้ยเครื่อง 1.9 จะเป็นยางเล็กลงหน่อยเช่น 22 55 18 อย่างนี้ก็งามนะครับเราก็มีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอีกรอบครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผม นะฮะ บริการทุกอย่างครับลูกค้าอยากให้เราถอดล้ออะไรให้เราก็จัดให้ครับนี่นะฮะ อย่าลืมนะครับยางเราสามารถ จัดทรงได้มันมีหลายไซส์นะครับขึ้นอยู่กับ ลูกค้าต้องการแบบไหนเดี๋ยวมาดูด้านหน้าด้วยนะครับยังไงรบกวนติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ